สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลีหนูทอง รหัสนักศึกษา 6546702037 ค่ะ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สำหรับวันนี้นะคะเราก็เจอกันครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็นช่องของคุณครูเกลสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ในหลักปรัชญาชีวิตประจำวันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกคนจะต้องใช้เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะในความที่คนเราต้องประสบความสำเร็จได้นะคะ แน่นอนว่าความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะคะ ต้องแสวงหานะคะ เพียงแต่ว่าความสำเร็จแต่ละบุคคลนั้นนะคะ ก็อาจจะแบบมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ในหลักปรัชญาในการใช้ชีวิตของคุณครูนะคะ ก็คือ ความสำเร็จในชีวิตนับเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนแสวงหา เพียงแต่ว่าการให้นิยามของความสำเร็จของแต่ละบุคคลนั้นย่อมที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับปรัชญาในชีวิตที่คุณครูใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอ แต่วัดจากคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ดังนั้นปรัชญาที่กล่าวมานะคะ หลายๆ คนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ